ตอนนี้ก็ตัดผมให้พ่อใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอแล้วนะคะทุกคนเรียบร้อยแล้วไปบัดนี้ไปหาเล่นสาว <laughs> เนี่ย <laughs> โอเค
Must take off this hair.
<laughs>
สวัสดีครับ FC.
โอเคนั่นแหละค่ะตัดเพราะลวกๆละค่ะทุกคนเดี๋ยวค่อยตัดใหม่
Your hair is very much hair.
อย่า โอเค so
Okay, go. How much?
<laughs> 500 <laughs>
You can get one aktie. Kan bygga lite.
โอเค โอ้ย
<laughs> De cannot go.
ไปค่ะทุกคนเมื่อนี้สิพาไปเลาะ ป่า
Why not have key?
I don't take in my
You
väska.
must always take it.
<laughs> ตัดผมลอยพ่อใหญ่แล้วก็เข้าป่ากันนะคะ ข่อยตอนแรกข่อยคิดว่าข่อยจะบ่เข้าป่าอีกนะคะเพราะว่าข่อยถูก แมงนะคะเห็บกัดข่อยข่อยป่วยนะคะทุกคน แล้วที่นี่ FC ถามว่าเห็ดหลายคักนะคะคือบ่ไปเก็บแน่ว่าซั่นแล้วที่นี่ก็เลยถามพ่อใหญ่ว่าเจ้าสิพาข่อยไปบ่มื้อนี้คัน เจ้าพาไปข่อยก็สิไปแล้วก็เลยว่าไปก็ไปว่าซั่นข่อยก็เลยพาทุกคนมานะคะ <laughs> นั่นแหละบ่ได้เก็บเห็ดปีนี้นะบ่ได้เก็บเห็ดนานแล้วนะคะก็มีช่วงหนึ่งที่ได้เห็ดมันปูหลายๆก็ ตอนต้นๆ ฤดูกาลนั่นแหละค่ะก็ได้พอได้มากินนะคะ เบิ่งพ่อใหญ่ฝรั่งแล้วตัดกิ่งดอกกุหลาบค่ะทุกคนไปค่ะเฮาบาดนี้ไปเก็บเห็ดทรัดคันตะแลนนะคะเห็ดมันปูดำนั่นแหละค่ะทุกคน มาค่ะว่าข่อยจะได้บ่มื้อนี้เดี๋ยวข่อยก็จะ เว้าเรื่องพ่อใหญ่ฝรั่งให้ฟังต่อนะคะแต่ว่ามี FC ท่านหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะคะเป็นผู้ชายด้วยนะคะทุกคน คลิปบางหันข่อยนะเว้าเรื่องข่อยเป็นไว้หมดประจำเดือนนะคะแล้วก็เรื่องบนเตียงก็บ่ได้ มีมานะเป็น8ปีแล้วนะคะทุกคน8ปี9ปีแล้วแล้วนายนี่นะคะนายนี่มาคอมเมนต์ว่าข่อยเป็นคนบ่มีวุฒิภาวะ เอาเรื่องแบบนี้มาเว้าพะนะ คันข่อยบ่มีวุฒิภาวะที่เว้าเรื่อง ไว้หมดประจำเดือนคันซั่นหมอที่จบด็อกเตอร์ก็บ่มีวุฒิภาวะแม่นบ่คะทุกคน ทุกคนขบวนการน่ะรถชอปเปอร์ พวกหมอพวก ด็อกเตอร์น่ะที่เขามีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ร่างกายนะคะโดยเฉพาะเรื่องไว้ท้องแล้วก็เรื่องไว้หมดประจำเดือนนี่เขาก็เอามาให้ความรู้แสดงว่าเขาน่ะ นายนี่น่ะก็ บ่รู้นะคะว่าการที่เฮาเว้าเรื่องแบบนี้มันบ่มีหรือมันเสียหายอิหยังเลย แล้วคุณน่ะนั่นแหละที่เป็นคนที่บ่มีวุฒิภาวะเรื่องรับฟังบ่สามารถที่จะรับฟังเรื่องแบบนี้ได้นะคะ คุณเป็นคนประเภทไหนคะ นั่นแหละข้อยอยากถามกลับ เอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวพ่อใหญ่ลาวสิจ่มว่าข่อยบ่ดุนะคะ ทุกคน น้องไก่ อีแม่ไปเก็บเห็ดกันเด้อมื้อนี้ ข่อยเอาขนมปังแล้วก็เอาอาหารมาให้ไก่นะคะ มื้อเช้านี่
Gå nu, gå nu.
นั่นแหละ ปะค่ะ แต่ว่าข่อยอ่านแล้วข่อยก็สูนเด้ จั่งใดข่อยว่าข่อยเว้าเรื่องนี่มาว่าข่อยบ่มีวุฒิภาวะพะนะ โอ้ย ปัญญาอ่อนคักแน่ เจ้าของนั่นแหละบ่มีวุฒิภาวะอีหยัง คันซั่นหมอที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาก็บ่มีวุฒิภาวะเบิดซั่นตั๊ว แม่นบ่ทุกคน เอาเซาจ่มก่อน เดี๋ยวเฮาไปเก็บเห็ดก่อนนะคะ <laughs> ทุกคน เบิ่ง ย่างออกมา ทันได้ฮอดเข้าป่า อยู่ข้างทางค่ะ เบิ่ง โอ้ย ดอกแรกนะคะ โชคหมาน เดี๋ยวข่อยต้องตัดขานะคะทุกคน พ่อใหญ่มานำข่อยบ่กลัว เห็ดต่อค่ะทุกคน นี่โชคหมานแล้วได้เห็ดเผิ้งดอกหนึ่งที่ได้แกงอยู่เด้ ข่อยคิดว่ามื้อนี้ โอ้ย ดีใจจะได้กินแกงเห็ด ทุกคน ข่อยแวะมาทางนี้ก่อน นั่น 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 ป๊าด ฮันนี่ I see คานอยู่หวาน ทุกคน เบิ่งดู ป๊าด Yes, that lovely, see? โอ้ สวาม ทุกคน ฮันนี่ very much ป๊าด ทุกคน โถ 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 ทุกคน ดง ข่อยมาพ้อ อ้าย ข่อยมาพ้อดง ดงเห็ด <laughs> ทุกคน ดงเห็ด อุ้ย อุ้ย ทุกคน บ่แม่นหน่อยๆ เด้ เดี๋ยวข่อยสิถอนนะค่ะ โอ้ย อันนี้มัน เอาหัวมันติ อันนี้นะ ข่อยสิถอนไว้นะ ทุกคน คันตะแลน โอ้ย อันนี้ เบิ่ง ป๊าด ทุกคน เบิ่งดู จะเป็นข่อยบ่มา เฮ้ย เบิ่ง นั่นแหละ ป๊าด มาเกิดหลาคักแน่แท้ เบิ่งดู โอ้ย โอ้ย สิอ่อนพ่อจ๋าแม่จ๋า ว่ามันสิบ่ได้เก็บเห็ดแล้ว เบิ่งดู เฮ้ย นาย เบิ่งดูทุกคน เบิ่งดู อ่ะ กองไว้นี่ก่อน พุ่น ทุกคน ป๊าด ที่โถ อันนี้ เบิ่ง ซอยข่อยแน่พี่น้อง เบิ่ง ป๊าด เบิ่งดูพ่อใหญ่แหม่ เบิ่งดู เราเห็นพุ่น <laughs> สะออน ทุกคน ข่อยสะออนเบิ่ง ตาย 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 เฮ้ย อย่ามันข่อยบ่มาทุกคน คันข่อยบ่มานี่จบเด้อนี่ นั่นแหละ โอ้ย นะคะ เบิ่งค่ะ อย่าหลายตาเด้อทุกคน มันหลายอีหลี อ่ะ เบิ่ง ลายตาก็เฮ็ดอัน มีดส่ายไปส่ายมา เอ้ย เบิ่งดูทุกคน เพีย ป๊าด ที่ทัว บ่ได้ไปไกลดอกมื้อนี่ เนี่ย ทุกคนเบิ่ง โอ้ย ข่อยละนาย จั่งใดก็หลายคักหลายแน่ หม่องพ่อใหญ่เห็นอีกทุกคนเบิ่ง โทษ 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 เดี๋ยวเฮาตัดขาก่อนเด้อค่ะทุกคน มันหลาย โอ้ย เบิ่งค่ะเบิ่ง โอ้ย ทุกคนหลายคักหลายแน่ ข่อยละนาย ข่อยสะออน เบิ่งค่ะ นี่ เบิ่งดู พ่อใหญ่ฝรั่งเขาไปใส่แล้วค่ะ คาตัดขาเห็ดทุกคน โอ้ พุ่นน่ะ อันนี้อยู่ฝ่ายคันตะแลน เบิ่งค่ะทุกคนพุ่นน่ะ ป๊าด เบิ่งค่ะทุกคน หลายคักหลายแน่ โอ้ย นี่ ดูค่ะ มา เอาตัดขาอีกก่อน ทุกคน แม่นหยังนี่ ทุกคน แม่นหยังนี่ เบิ่ง ป๊าด ที่โถ โอ้ย อยู่เดิ่นเดียวเด้อค่ะทุกคนเนี่ย เบิ่งอันนี้ดูเนี่ย ปื๊ดโถ โอ้ย เบิ่งดู ทุกคน บ่แม่นข่อยเว้าเล่นทุกคน เบิ่งดู เบิ่งเนาะ นี่ดอกพี่น้อง นี่ ทุกคนเบิ่ง โอ้ย เบิ่งดูค่ะทุกคน ป๊าด พ่อใหญ่ฝรั่งว่าหั่นลาวฮ้องใส่ข่อย ลาวว่าอย่าฮ้องแฮงว่าซั่น ป๊าด บ่ฮ้องแฮงจั่งใดเนาะ โชคดีจั่งค่อยมาพ้อแบบนี้แม่นบ่ทุกคน สิบ่ให้ข่อยฮ้องวะนี่แหม มันก็บ่แม่นข่อยซั่นตั๊ว คันบ่ฮ้อง โอ้ย เบิ่งค่ะ โอ้ย ลูกไว้เห็นบ่ มีฮอดน้องน้อย โอ้ย มาค่ะ บาดนี้มาตัดขาเบิ่งดู ทุกคน <laughs> โอ้ย ข่อยสิเต็มกะต่าแล้วทุกคน เบิ่งดู โอ้ย นาย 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 หลายคักหลายแน่ สะออน สะออน เบิ่งดูค่ะทุกคน สิบ่ให้ข่อยดีใจ สิบ่ให้ข่อยฮ้องวะนี่แหม เฮ้ย ข่อยก็สะออนเนาะ เบิ่ง ทุกคน นี่ ป๊าด ที่โถ โอ้ย แฝดสาม ทุกคนเบิ่ง เบิ่งดู แฝดสาม เบิ่งดูนี่ สิว่าจั่งใด สิบ่ให้ข่อยสะออนวะนี่แหม พ่อใหญ่ผีเป้า อื้อ ไปสวน ว่าข่อยฮ้องใส่เสียงพะนะ เบิ่งทุกคน ดอกนี่ มันเฒ่าแล้วแต่ว่าใหญ่ใหญ่ เบิ่งดูค่ะ <laughs> ใหญ่ค่ะ คือ พี้ค่ะทุกคน นี่ดอกหนึ่ง งามก็งาม โอ้ย สิอ่อนเห็ดแฮง ไปค่ะเฮาพอแล้วล่ะได้หลายแล้วหนักแล้ว กลับบ้าน บ่ได้ไปไกลจ้อยมาเก็บบ่พอ10 นาที ได้เต็มตา นั่นแหละทุกคนไปเฮากลับบ้านบาดนี่ ฮอดทางเข้าบ้านแล้วนี่ออกบ่ได้ออกไปไกลได้อค่ะ ยอ <laughs> พ่อใหญ่ได้ว่าเธอบอกกับเห็ดติซั่นเออก็บอกกับเห็ดตลอดนั่นแหละ บอกคนเดียวข่อยนี่แหละ ไปทางเข้าบ้านเฮานั่นแหละทุกคน ออกมาพอ10 นาทีทุกคนเบิ่งดู ได้หลายคักหลายแน่โอ้ย อ่อน ทุกคนเบิ่งเห็ด อันนี้เห็ด อีหยังเกาะ บ้านเฮาแม่เอิ้นเห็ดอีหยังเกาะขาวๆข่อยอัน นางฟ้านางรมแม่ทุกคนนี่ เบิ่งดู นั่นแหละ
It's coming from maybe from the wood or something.
ว้ายทุกคนมาเบิ่งเห็ดปวก ไก่น้อย
You must have in Thailand samma.
อ๋อเห็ดปวกไก่น้อย นะคะนี่ เต็มอยู่ค่ะ
Maybe you can eat, but maybe it's not good.
เห็ดปวกไก่น้อยบ้านเฮานั่นแหละค่ะทุกคนเบิ่งดู เต็มอยู่ แต่ว่าข่อยบ่เก็บดอกทุกคนข่อยบ่เคยกินเห็ดปวกไก่น้อยประเทศสวีเดน ทุกคนอันนี้ก็เห็ดเผิ่งเด้แต่ว่าเป็นเห็ดเผิ่งขาดำนะคะข่อยบ่เอาข่อยเอาเมื่อนี้ข่อยเอาแต่เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งหวานนะคะ ทุกคนนั่นเห็ดเบียร์ด้วยค่ะสีแดงๆอันตรายนะคะ
Vi gärna have sol, varför vi har ingen sol?
เห็ดเบียร์ <laughs>
Huh?
เป็นยังแล้วว่าเพื่อนบ้านคือบอกมาตากแดดว่าซั่นอยู่แต่ในบ้าน แล้วป่วยแล้ว
Måste fixa igen.
หนาวนะคะ จากสิว่าจังใดมีแต่คนป่วยอยู่แถวนี้หมู่บ้านนี้หมู่บ้าน dead people dead village <laughs> เบิ่งแอปเปิลด้วยค่ะทุกคนเต็มต้นอยู่มันโลนข่อยสิมาเก็บไปปั้นอยู่ดอก
The Dead Valley.
The Dead Village เหรอ
Valley is Dalen, Döda Dalen.
<laughs> Dalen โอเค น้องไก่ น้องไก่อีแม่มาแล้วได้เห็ดเต็มกระตาเลย เมื่อไหร่
Jättesmå blåa blommor här.
ยอ
Se.
ทุกคนเบิ่งดอกไม้ฤดู
Pull, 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 lilla hönan.
höst ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ นี่แหละ
See,
ออก แล้ว
this one.
Yes,
She always come.
the way
She wanna go out with us.
she very snäll.
Ja, you can take up.
เบิ่งดูอีแม่ได้เห็ดเต็มกระตาเลย เบิ่งหมานคักเมื่อนี่หมานหมาน
Kom se, kom se.
น่ารัก
What's hålet i väggen? Not för hönor.
ค่ะทุกคน ดอกไม้ข่อยก็งามเด้ ดอกไม้เฮิร์สนะคะ นี่ค่ะทุกคน ดอกไม้ฤดูเฮิร์สนะคะ นั่นก็จะเกิดประปรายนะคะ แต่ก่อนเกิดเต็มเลย แต่ปีที่ข่อยมาใหม่ๆ ปีนี้นะ ก็เกิดเฉพาะประปรายไปนะคะ ทุกคนเบิ่ง เบิ่งเด้อ เบิ่งเห็ดมื้อนี้ดูค่ะ นี่เก็บบ่พอ 10 นาทีนะคะ เบิ่งดูค่ะ หลายคักหลายแน่ เบิ่งดูค่ะ นี่แต่อันงามๆ อันพอดีตะมุตะมิเลย เห็ด อันนี้ได้เห็ดหัวส้มมาอันดอกเดียว หนักคัก ดูค่ะ เอาอยู่เดิ่นเดียว อยู่เวิ้งเดียว เดิ่นเดียวเลยทุกคน แล้วก็บ่ไกลจากบ้านพร้อม แค่ 100 เมตรนะคะ เบิ่งค่ะ คันว่า 100 เมตรก็สิว่าโพด ก็สิประมาณ 200 เมตรนี่แหละ ทุกคน เบิ่งดู หลายคักหลายแน่ ค่ะ มีแต่ดอกตาแซ่บตาแซ่บ เบิ่ง นี่ได้ดอกอันนี้ดอกเดียว <laughs> เห็ดทัดคันตะแล่น เห็ดดำ ตั้งใจว่าสิไปหา บ่มีจ่อยค่ะ มีแต่เห็ดเผิ้ง แต่เห็ดนี่ก็ดีแล้ว ข่อยมักเห็ดเผิ้งนี่แหละ มันแซ่บนะคะ เบิ่งค่ะ ได้ เฮ้ย สิอ่อน อันนี้แม่ทุกคนนี่ น่ารักนี่ นี่แม่ น้องน้อยเห็ด เบิ่งดู แฝดสาม ทุกคน นะคะ